คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ปี หกสี่ มาฝากนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆคะเราไปดูผลฮานอยสูตรวัดดวงงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะคะเพื่อนๆวันที่ ยี่สิบสี่ เราเข้า เจ็ดสามนะคะเพื่อนๆเราเข้าฮานอยพิเศษนะคะ ต้อมให้เด่นเลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเจ็ดก็ผ่านนะคะแล้วเราก็ เข้าตรงๆนะคะเจ็ดสามเนาะส่วนสี่สี่เราไม่เข้านะคะเพื่อนๆสี่สี่เราหลุดค่ะ สี่สี่เราหลุดหนึ่งห้า ไม่เข้าหกแปดก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆเราเข้า แค่เจ็ดสามตัวเดียวนะคะสูตรวัดดวงเนาะเข้าตรงๆค่ะเจ็ดสามเพื่อนๆคะเราไปตามกันต่อเลยนะคะงวดประจำวันที่ยี่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่ค่ะเพื่อนๆเลขเด่นนะคะเพื่อนๆ เลขเด่นก็จะมีเลขหนึ่งนะคะ กับเลขสามค่ะ เลขหนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์นะคะเพื่อนๆหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งแปดนะคะส่วนเลขสามนะคะเพื่อนๆสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่แล้วก็สามเก้านะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเรามาดูตัวกันกันต่อนะคะตัวกันคือเลขหกนะคะเพื่อนๆ หกศูนย์นะคะ หกสอง หกสี่ ตัวสุดท้ายก็คือหกเจ็ดนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดเนาะนำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลขหนึ่งรูดเลขสามเน้นๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะ ต้อมเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะซื้อหวยอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้สูตรวัดดวงนะคะไปดูคลิปสูตรในตารางฮานอยนะคะสูตรหนึ่งได้เนาะนำเลขในตารางไปจับชุดเลขสองตัวและสามตัวที่เพื่อนๆชอบได้นะคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย